สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven นะคะ และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ วันนี้นะคะพามาส่งงานบ้านคุณภานุพงศ์นะคะ ลูกค้าที่น่ารักของเราอีกหนึ่งท่านค่ะ สระนี้นะคะขนาดกว้าง 4 เมตรนะคะ แล้วก็ยาว 8 เมตรค่ะ กระเบื้องในสระนะคะ เป็นกระเบื้อง สีกลางนะคะ เป็นกระเบื้อง หินธรรมชาติสีคริสตัลบลูนะคะอันนี้ น้ำจะออกมาสไตล์แบบฟ้าฟ้าอมน้ำเงินนะคะ แบบนี้นะคะ สระนี้เป็นสระน้ำล้นนะคะ เอ้ยได้ฟังเสียงน้ำแบบนี้เลยจ้า ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากได้สระแบบนี้นะคะ ติดต่อเราเข้ามาได้เลยค่ะ ที่รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven นะคะ และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ เราจะไปมอบความสุขให้ท่านถึงบ้านเลยนะคะ วันนี้ลาไปพร้อมกับสระสวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ